สวัสดีค่ะ ดาจาก Pinncha BY คนรักชานะคะ วันนี้อยากดื่มชาผู่เอ๋อดิบ ก็เลยไป หาในรังมา ซึ่งเป็น รังเก็บใบชานะคะ ที่สำหรับเก็บผู่เอ๋อดิบอย่างเดียวเลย เมื่อเช้าก็มี ลงคลิปวิดีโอสั้นๆ สอนวิธี การแซะใบชาแล้วก็การ ล้างใบชานะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มชงน้ำแรกดื่มกันค่ะ ซึ่งมีคลิปที่แล้วดา ทำคลิปล้างใบชาไปเรียบร้อยละ คราวนี้พอเรามาชงดื่ม แล้วก็ ลงน้ำนะคะ แล้วก็ ออกเลยค่ะ เวลาออกก็พยายาม ออกให้หมดนะคะ แล้วต้อง พยายามไม่ให้มีน้ำเหลือค้างอยู่ใน ป้านชา เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะสกัด ชาต่อนะคะ แล้วตอนเสิร์ฟ ก็จะเช็ดก้นนิดนึง แล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ ชาตัวนี้ค่ะ คือไม่ใช่ชาใหม่ เพราะว่าชาอายุ 5 ปีแล้ว พอชาอายุ 5 ปีเนี่ยค่ะ คือความ สดใหม่ก็จะ เปลี่ยนไป สำหรับชาผัวดิบเนี่ยค่ะ เป็นชาที่ มันเก็บได้ แล้ว ชาก็จะพัฒนาจากปีแรก ที่ อาจจะเขียวสด หอมเหมือนเราอยู่กลางทุ่งหญ้ากลางดอกไม้ พอมัน เริ่มมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง พอเราเก็บมาสัก 3-4 ปี 4-5 ปีอะค่ะ น้ำชาที่จะเขียวสด แล้วพอยิ่งเก็บไป ก็จะเปลี่ยนจากเหลืองกลายเป็นสีนิล คือน้ำตาล แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีไวน์แดง นั่นคือทำไมเขาถึงเรียกว่าชาที่ดื่มกาลเวลานะคะ สำหรับผู่เอ๋อ กู้กงที่จีนนะคะ ก็มีชาผู่เอ๋อดิบที่เก็บมาเป็น100 ปี เป็นลูกกลมๆเลยค่ะ ใบตัว หัวใหญ่ๆ ซึ่งมันก็ เป็นคุณลักษณะพิเศษของชาผู่เอ๋อที่เขาอัด เป็นก้อนเป็นแผ่น ซึ่งเป็นชาที่สามารถเก็บได้แล้วระหว่างทางเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ โดยอาจจะเป็นเรื่องของแบคทีเรียอยู่ในใบชาที่ทำการอัดเป็นแผ่นนะคะ อย่างชาตัวเนี้ยค่ะ พอเราดื่มเนี่ย กลิ่นที่ได้เนี่ยค่ะ จะเป็นกลิ่นที่ไม่ใช่ความสดละ มันจะเริ่มเป็นคล้ายๆกับผลไม้แห้ง แต่ก็ยังไม่ได้แห้งมาก ซึ่งก็ยังมีความสดแฝงอยู่ แล้วหวาน กลิ่นคือหวานมากค่ะ ตัวน้ำชาเนี่ยค่ะ ก็มีความหวาน หวานลงไปในลำคอเลยค่ะ แล้วก็แบบเคลือบไปทั้งปากเลย บอดี้ชาตัวนี้ไม่ได้หนามากนะคะ ก็จะกลางๆ แต่ดื่มแล้วชุ่มคอ ติดขมปลายเล็กน้อย แต่หวานเจี๊ยบ หวานในที่นี้ของคนดื่มชาเนี่ยค่ะ จะไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลนะคะ <laughs> ซึ่งทำให้เพื่อนๆบางคนอาจจะเอ๊ะ หวาน หวานยังไงวะ เหมือนผลไม้ คล้ายๆแอปเปิลสุกที่หวานแต่ไม่ได้หวานเหมือนมะม่วงหวาน เหมือนมะม่วงสุก พออุณหภูมิ drop ลง ความหวานยิ่งชัดขึ้น คือหวานลงลึกไปในลำคอเลยค่ะ ดื่มชากันค่ะ